เจอศพตรงไหน
หน้าห้องไฟเลยครับกำลังเดินขึ้นไปข้างบน
หน้าห้องไฟ
แต่เมื่อกี้กูกำลังทำ reactor อยู่ใช่ปะทีเนี้ย
ขึ้นไปทางซ้ายครับกำลัง
กูอยู่เมื่อกี้กูเป็นพยานให้สีชมพูไม่ได้เป็นเว้ยเมื่อกี้กูอยู่กับสีชมพู
ผมอยู่ข้างขวา
叫びたいのにわがままみんな逆さまに順調揺れて君からは。
คือคุณผู้ชมก็ตอนนี้ ก็คือไอ้ไนท์มันออกไปแล้วแล้วผมมีตัวลายตัวแทนนะครับอีกคนนึงครับ คนสุดท้ายครับชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรโหล
A few moments later.
ชื่ออะไร
ชื่อกัดครับ
<laughs> ไอ้การไม่ยอมพูดเลยให้ไอ้เซนมันต้องมาพูดแทนอะคิดเอาคนดูแม่ง เป็นคู่คุยอะไร
เห็นดีมากดีมาก
เออไม่ยอมพูดไปคนผู้ชมกดเลยครับ
จะเป็นฆาตกรอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำตรงใครสั่ง
อืม
มาปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์คนดูปิดไมค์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 
เด็กแฝง
ลูกาคู เฮ้ยหวานเจี๊ยบเว้ยหวานเจี๊ยบ ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเปิดก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปกูข้ามไม่ได้วะสีแดงอ่ะ เสียดายอ่ะ เสียดายจัง เสียดายอ่ะ <laughs> อยู่กับไอ้กั๊กเขาก็จะอยู่ไอ้กั๊กเอง <laughs> เฮ้ยหยุดขำไม่ได้ว่ะ <laughs> มาคุณผู้ชมก็ โอ้ยตั้งสติแล้วไป O2 ครับเปิด O2 ก่อนเลย O2 เดี๋ยว เรากลับเข้าไปครับเราทำทรงกลับเข้าไปครับ ทำทรงเข้ามาทำครับ3 4 3 7 3ผมซื้อใจสีดำก่อนซื้อใจสีดำก่อนซื้อใจสีดำก่อน ผมซื้อใจสีดำซื้อใจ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 อยู่คนเดียวซื้ออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเอ้ยเดี๋ยวไอ้กันอยู่ไหนไอ้กันอยู่นู่นเฮ้ยมาว่ะ เกือบฆ่าแล้ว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 แหม หอมหวาน ผมซื้อใจสีดำซื้อใจสีดำซื้อใจสีดำอะ ผมว่าผมต้องฆ่าสักสีหนึ่งอะ เอ้าไอ้เหี้ยฆาตกรออกเกมโอ้ ยิบหายแล้วเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฮะ ฮัลโหลครับว่าไงครับฮัลโหลครับ
หิน ปิดครับ
ใครเป็นใครเป็น
ไหนนะ
ใครเป็นไอ้กัดหลุดเหรอ
อือฮึ
งง
เมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้ในห้องไฟอ่ะ ทำ quest อยู่
เมื่อกี้ผมเจอตรงที่กล้องวงจร
เอ้าแล้วไอ้กายคนไหนไอ้กายคนไหน
ไอ้กูว่าเรียบร้อยแล้ว
ไอ้กายคนไหน
กัดสีชมพู
สีเขียวเข้มไง
หัวเขียวเข้ม
ไอ้กายเอ้าแล้วคุณเชฟมาเบื่อผมทำไมคุณเชฟ
รอดูแล้วกัน
ผมก็อยู่กับคุณตลอดเวลาคุณเชฟมาโหวตผมทำไมคุณเชฟผมอยู่กับคุณตลอดเวลาแต่ทีเนี้ย
เอ้ยกูไม่รู้ ไอ้ควาย
ยิบหายกูว่าไอ้เหี้ยโน่ไม่ก็ไอ้ภูหินน่ะ นั่นแหละไอ้เหี้ย นี่หรือปิดไหม <laughs> อู้ ไอ้เหี้ยกัดหลุดไอ้เหี้ยแม่งกูตัดไป impostor น่ะ เฮ้ย reactor ว่ะ ใครเปิด reactor กันนะ อืม <laughs> รั่วเลย ไม่มีประตูให้ปิดเหรอวะ อุ๊ย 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 เผลอฆ่าไปคนหนึ่งแฮะ ลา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 ลิลองลาลิลอง ลาลิ ปอยกระดองกองตองกิงตอง ปอยกิงต้อยกิงตอง เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยคุณเชฟกูตาย
เจอศพตรงไหน
หน้าห้องไฟเลยครับกำลังเดินขึ้นไปข้างบน
หน้าห้องไฟ
แต่เมื่อกี้กูกำลังทำ reactor อยู่ใช่ปะทีเนี้ย
ขึ้นไปทางซ้ายครับกำลัง
กูอยู่เมื่อกี้กูเป็นพยานให้สีชมพูไม่ได้เป็นเว้ยเมื่อกี้กูอยู่กับสีชมพูกูทำ
ผมอยู่ข้างขวา
reactor เอ้ยกูทำไอ้นี่อยู่ reactor อยู่ห้องสีชมพูเว้ยก็ตอนมันมาใช่ไหมกูก็เดินไปแล้วทีเนี้ยกูเห็นกองขยะ
เมื่อกี้ หินมึง ไม่ใช่ไม่ใช่
กูเห็นเขาก
เมื่อกี้กู
องขยะเดินได้อะ
เดินลงมาจากข้างล่างทีนี้กูเจอสีดำกำลังเดินขึ้นไปทางซ้าย หน้าห้องไฟ
เอ้ยกูมันจะมีคนทางซ้ายอ่ะคนหนึ่งที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่มั้งแล้วก็
คือ
ผมดู
ผมดู
เห็นป่าวว่าใครฆ่า
มีกล้องตลอดเลย
เห็นป่าวว่าใครฆ่า
ผมคิดว่า
แต่กูอยู่กับสีแต่เมื่อกี้กูอยู่กับสีชมพูนะกูทำทุกอย่างกับสีชมพูสีชมพูคือใครวะ
ใครวะ โตโน่
มิก
เนี่ยเมื่อกี้กูอยู่สีชมพูเองเห็นป่ะเมื่อกี้พี่กำลังเดินเข้ามาหาเองอ่ะ
เห็น
ที่ผมวิ่งสวนพี่ภูไปอะพี่ภูเห็นใช่ไหม
เออ เห็น
เออผมจะไปดูเช็คทางขวาเว้ยเพราะว่ามันกดแต่ทางซ้าย มันผมคิดว่ามันจะฆ่าทางขวา ก็เลยจะไปดู
อ๋อก็กูก็แรกๆเห็นมึงกำลังจะเดินไป
ฆ่าทางซ้าย
reactor ใช่ปะกูเลยเออเดินไปแต่ทีเนี้ยมึงไกลทางขวาไงกูเลยเออ ใช่กูก็จริงๆนะใจกูก็สงสัยมึงอยู่นะเว้ยมึงเดินไปอ่ะแล้วเจอศพ
ไม่
ผมสีดำก็ตายนานแล้ว
แต่สีดำตายสีดำตายแต่ไอเซมอยู่ด้านบนไอเซมอยู่ด้านบนแล้วไอเซมมันจะลงไปด้านล่างยังไงวะ
ไปนานแล้ว ผมเดินมาห้องไฟเลยนี่เออสีดำ
เอ้ย
ผมไม่ได้ลงด้านล่างเลยผมอยู่แต่ด้านบนเลยแถบซ้ายบนกับขวาบน
หรือว่าไอเซมมันจะลงหรือว่าไอเซมมันจะลงจากห้องไอ้นี่วะห้องไอ้เนี่ยห้องสแกนอะแล้วค่ะแล้วลงไปด้านล่างอะ
ผมอยู่
เออลงไปด้านล่างแล้วไปฆ่าที่ห้องไฟอะ
แปลกๆนะผมว่าแปลกๆแล้ว
หรือว่า
ผมว่าสี
กูว่าพี่ภู
ผมว่าพี่ภูอะ
ฮะ
เออ
ขวา
ผมจะได้อยู่ผมจะได้พี่ภูขึ้นข้างบน
กูอยู่กับไอ้โน่โน่โน่กูลงโน่มึงฟังกูนะ
ลงจากข้างล่าง ห้อง
กูลงมาด้านล่างเว้ย อ่ะแล้วแต่โหวตเลยโหวตให้เซนชนะก็ได้เพราะว่าไอเซนอะไอเซนมันวิ่งสวนกับกูตอนกูลงไปด้านล่าง ตอนกูลงไปจะไปทำเป็น reactor กับมึงอะ
โน่บวชใครโน่บวชใคร
ไอโน่
โอ้ยภูอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยกล้วยเสร็จเป็น
เออไอเซนเป็น
ผมไม่ได้เป็น
ไอเซนสีดำเอาเชื่อกูเอา
เลี้ยงมาตลอด
เออเออก็ไม่เชื่อกูก็แพ้ไปซะแค่นั้นแหละ ก็แพ้ไปซะไอ้เหี้ยกูแพ้
ไปผมชนะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง มาครับเดี๋ยวผมปิดใหม่เอ้ยก็คลิปแล้วกันก็แล้วคลิปนี้เพียงนี้ก็ทำเอ้ยแล้วคลิปนี้เพียงนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยามจะมองจ้องเธอคำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจ